สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อหลวมๆอีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้กำลังชอบ เสื้อสไตล์นี้ หลวมๆยาวๆนะคะ ทีนี้ว่าสีขาวนี่ก็สวยนะ แต่ของบุปผาเนี่ยค่ะ บุปผาจะถักแบบไล่สี ก็คือเป็นโทนฟ้า โทนฟ้านะคะ ก็คือจะไล่สีลงไปค่ะ ตัวนี้ก็คือ ลายถักมันลายไม่ยากนะ หลายคนอาจจะทำได้เนาะ หลายคนทำได้ก็คือเป็นลายก้างปลาตรงบนนะคะ แล้วก็ตรงชายตรงเอวนะคะ ตรงนี้ก็มาเก็บ ก็คือใช้พันหัวเข็ม1ครั้งนะ แล้วก็เว้นโซ่นะเว้น1โซ่นะคะ ก็ถักมาแล้ว ก็มาต่อตรงชายตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งให้มันยาวว่างั้นเถอะ ก็เป็นลายบุปผาเห็นแล้วน่ารักดีค่ะ เป็นลายที่แบบน่ารักอะ่ะ คือหน้าใส่ ตรงนี้ใส่เราใส่หน้าร้อนได้นะ เพราะว่าเสื้อมันเป็นตัวหลวมๆนะ สไตล์ของฝรั่งเนี่ยค่ะ ก็ทำเสื้อหลวมๆเนี่ยมันสวยดีอะ สวยดี ทีนี้ว่าของบุปผาเนี่ยใช้ไหมพรมถักนะคะ ใช้ไหมพรมถัก หลายคนก็จะใช้สีขาวก็ได้นะคะ สีขาวตามแบบนี้ก็สวย แต่ว่าของบุปผาเนี่ย ชอบอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน ก็พอดีว่าไปซื้อไหมโทนฟ้ามา ก็จะไล่โทนฟ้าเป็น10รอบแรกเนี่ยเป็นสีขาว คือสีละ10ใช้ทั้งหมด4สีก็คือ ฟ้าสามเฉดนะ แล้วก็สีขาว สีขาว ตัวนี้ลายถัก จะไม่ยากนะคะ เป็นลายก้างปลานะ เดี๋ยวบุปผา ตอนนี้แคปแบบไว้ก็ได้นะคะ ถ่ายแบบไว้นะ หลายคนสอนบอกแคปหน้าจอทำยังไง ถ้าอย่าง ถ้าทำไม่เป็นนะคะ ให้เด็กๆนะ ให้เด็กๆ เพราะแต่ละโทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ย มันมีตัวกุด มันมีตัวทำอยู่นะ ให้เด็กๆเขาสอนว่าเวลาถ่ายจากหน้าจอนะคะ ทำยังไง ตอนนี้นะ ถ้าเป็น iPhone นะคะ เราก็กดปุ่ม Home คู่กับไอ้ตัวปิดเปิดอย่างเงี้ยค่ะ กดพร้อมกัน มันก็จะเสียงแชะ อันนี้ก็คือการแคปหน้าจอ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะ บุปผาไม่แน่ใจว่าเขาแคปแบบไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวถักกันค่ะ อันนี้ถ่ายแบบไปแล้วนะ ตัวนี้บุปผา ถักมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มต้นเนี่ย
นี่คือผลการค้นหาอันดับแรกแรก
เริ่มต้นบุปผาก็ทำโซ่ยาวเลยนะคะ โซ่ยาวเลย ถามว่ายาวจนรอบ อันนี้บุปผาเก็บคอแล้วนะคะ ตัวนี้นะ เก็บคอมันก็จะเล็กลงนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ตัวหลัก 2หลักเนี่ยค่ะ รวมแล้วได้ทั้งหมด36 คู่ อันนี้คือ1คู่นะคะนี่1คู่นะ1คู่นะคะ เนี่ยของบุภาได้36คู่ก็คือทำโซ่ไปยาวๆแต่ละหลายคนเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้แตกแขนนะคะมันไม่ได้เพิ่มแขนนะ มันจะถักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มโซ่เอา เดิมทีเนี่ยของบุภาใช้โซ่2เริ่มแรกเนี่ยใช้โซ่2อย่างนี้นะคะก็คือว่า พันหัวเข็ม1ครั้ง เว้นโซ่1ใช่ไหมคะโซ่1แล้วก็เว้น2โซ่ข้างล่างก็2โซ่นะคะข้างล่างก็2โซ่เหมือนกันเนี่ยค่ะตอนเริ่มแรกนะ อย่างเงี้ยคือลายนี้มันง่ายค่ะแต่ทีนี้ว่าตรงที่จะแตกแขนมันจะแตกไม่ได้ไง เพราะหลายคนมันจะลักษณะอย่างนี้นะคะแขนมันก็จะบานออก พอมันบานเรื่อยๆเราก็ไปเก็บตรงข้างล่าง ข้างล่าง ทีนี้ของบุภาเนี่ยจะใช้สีนี้นะคะก็คือขาวได้แล้ว10รอบ ต่อไปสีฟ้าบุภาจะทำ นะคะ เฉดสีที่จะถัก นี่นะคะ ไล่โทนสีก็คือโทนฟ้า แต่ตัวบนเนี่ยบุภาจะเอาขาว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูเสื้อตัวนี้นะ อันนี้ใช้ไหมพรมถักนะคะใช้ลิซ่าบี ลิซ่าบีมีขายที่เดอะมอลล์บางแคม้วน117 บาทก็ไหมถามว่ามันจะร้อนไหมก็ไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นตาข่ายเนาะ เป็นตาข่ายก็เหมือนเสื้อธรรมดาค่ะพวกนี้มันเสื้อมีรูอะ ถามว่าตัวนี้บุภาเก็บคอเนี่ยค่ะเก็บคอ ตอนแรกมันย้วยกว่านี้นะทีนี้ว่าเรามาเก็บคอ ปักตัว X เนี่ยค่ะลงไป2อัน2อัน2อันเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้รีดนะถ้ารีดมันจะบานกว่านี้มันจะตกกว่านี้ทีนี้ว่าตรงนี้พอได้10แล้วใช่ไหมคะบุภาต่อไปก็คือจะเป็นสีฟ้าก็เอาสีฟ้ามาต่อ ตอนแรกเนี่ยค่ะเราทำไปนะใช้โซ่2นะคะโซ่2โซ่2ก่อน เพิ่งจะมาโซ่3ตอนที่แถวที่10แถวที่10ในโซ่3คือทำให้มันเพิ่มโซ่นะคะทำให้มันบานออกเป็นวงแขนนะคะเพิ่มโซ่ให้มันบานออกเป็นวงแขนนะ อันนี้หลายคนจะเอา40คู่ก็ได้นะถ้า40คู่มันก็จะบาน มันก็จะออกบานสวยสวยนะคะออกบานสวยนะ ถ้า40คู่40คู่ก็เท่ากับ80อันนี้80อันนี้เราก็ถักโซ่ยาวๆไปเลยค่ะถักโซ่ไปยาวๆแล้วค่อยมาต่อกัน แล้วเราค่อยมาเก็บคอเอามาเก็บคอมันก็จะตรงนี้มันก็จะ พอเก็บคอถ้าเข้าเล็กหน่อยมันก็จะพองขึ้นเป็นแขนพอดีค่ะขึ้นเป็นแขนพอดีเนี่ยนะ ตัวนี้มันจะเป็นลายที่ไม่ยากเนาะ ลายไม่ยากหลายคนลายก้างปลาเนี่ยค่ะน้องมาใหม่ก็ทำได้ เนี่ยเข็มก็ใช้เข็ม ของบุภาใช้เข็มเบอร์3เข็มเบอร์3นะ บุภาจะต่ออันนี้บุภาจะใช้สีฟ้า ใช้สีฟ้าต่อ คือบุพาจะใช้สีละ10รอบ สีละ10รอบนะ สีขาว10รอบ แล้วก็ฟ้า ไล่ไปอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะสวยนะบุพาว่านะ <laughs> ความรู้สึกว่ามันน่าจะสวย คือชอบลายที่มันง่ายๆ จะสังเกตว่าถ้าเป็นตัวของเสื้อตัวเสื้อของบุพาเนี่ยจะเป็นลายพวกง่ายๆอย่างเงี้ย ถ้าลายยากๆมันถักไม่เสร็จ ถักไม่เสร็จ พอเราขึ้นต้นเราก็ใช้โซ่ เวลาขึ้นต้นนะคะพอเราถัก โซ่ไปยาวๆแล้วใช่ไหมคะ หลายคนบอกยาวๆแล้วยาวๆเท่าไหร่ล่ะ ก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราเอามาวนเป็นรอบคอเนี่ยมันได้เท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ที่ใช้ไหมนะ ใช้ไหมเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือพันหัวเข็ม พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะ 3โซ่ อันนี้คือแถวรอบที่10แล้วนะ แรกๆ2โซ่นะคะ ห่างกัน2โซ่นะ แต่พออันหลังเนี่ยบุภาใช้3โซ่ พอมันเริ่มตึงเราก็ใช้เพิ่มเข้าไป นะคะ อันนี้เว้น1โซ่ ถักหลวมๆได้เลยนะคะ เพราะอันนี้เราไม่ต้องแน่นค่ะ ไม่ต้องแน่น เพราะว่าต้องการให้มันโปร่งๆสบายๆนะคะ เนี่ยก็ถักรอบไปอย่างเงี้ย พอเราได้วงแขนเราก็เอาไปชนกัน ของเขาชนแบบเขาจะแขนบานมากเลยนะ แขนบานมาก เพราะฉะนั้นอีตัวเพิ่มเนี่ยค่ะ เราก็เพิ่ม2 3 4 ตรงโซ่เนี่ยนะ พอมันเริ่มตึงอย่างเงี้ย เราก็เพิ่มเข้าไปเนี่ยนะคะ ระหว่างหลักเนี่ย เราใช้1โซ่ 1โซ่ ระหว่างหลักนะ ใช้1โซ่ 3โซ่อย่างเงี้ยค่ะ ถักไปเรื่อย บุภาว่าเสื้อตัวเนี้ยสวยนะ คือมองแล้วสวย ใส่ลำลองเนี่ยบุภามีเสื้อหลายตัวแล้ว จากที่ถักเนี่ยค่ะ โซ่ใช้260โซ่นะ ของบุภาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด ความยาวอ่ะ ใช้260โซ่ จะได้3 ตะกี้บอกเท่าไหร่นะ 36 หรือ38 คู่ 36 คู่ เนี่ยค่ะ ก็ถัก ไอ้ตัวนี้มันถักง่ายนะ ถักอย่างเงี้ยไปเรื่อย แล้วก็มาตรง มันจะมีสีสันตรงชายหน่อยนึง ตรงชายนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นเสื้อตัวยาวๆนะ เสื้อตัวยาวๆ เนี่ยมันก็จะสวย พอไปรีดมันก็จะยืดอีกนะคะ ของไหมพรมนะ รีดมันจะ เพราะว่าตอนถักเนี่ยค่ะ แต่บุภาถักไม่แน่นมากนะเนี่ย ก็ถักแบบสบายๆมือ ถามว่าทำไมชอบไหมพรมเพราะมันถักได้ไวค่ะ ไหมซัมเมอร์มันถักมองไม่เห็น แต่ไหมนี้มันยังเส้นใหญ่มันจะมองเห็น เนี่ยค่ะ เนี่ยบุผักก็จะเอาอย่างละ10รอบนะ10รอบ เนี่ยก็จะถักไปเรื่อยเนี่ย พอ มาให้ดูว่าตอนเริ่มยังไงคือเจตนาคลิปนี้นะคะคือเอาแบบเสื้อมาให้ดู เอาแบบเสื้อมาให้ดูคลิปนี้นะเจตนาของบุผาเนี่ย เพราะบุผาเห็นแล้วมัน สวยดีอะ เนี่ย น่ารักดีอะ หลวมๆเนี่ย มันเหมือนเป็นปีกมันเป็นปีกเหมือนกันนะคะมันเป็นปีกเหมือนกัน คือตอนนี้มันจะมาชนมันจะ มาชนกันก็คือตรงชายนะคะ ตรงท้องแขนนะมันเป็นปีกอ้าเลยนะตรงท้องแขนมันไม่ได้เอามาชนกันนะคะ มันจะเป็นเสื้อมีปีกนะเป็นเสื้อเป็นปีกอะ คือตัวที่ชนก็คือตรงชายนี่นะคะที่ชนบนวงกลมเนี่ยค่ะคือตรงชายเนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่หลักตรงเนี้ย นอกนั้นนะมันจะเป็นปีกออกมาเลยค่ะเป็นปีกออกมาเลยเราก็ไล่ไปนะ จะเอา2กี่โซ่ให้มันบานออกนะคะเสื้อตัวนี้ต้องบานออกนะ อย่างของเขาเนี่ยเชื่อได้เลยประมาณของบุผายังถือว่าน้อยไปมันต้องประมาณ40คู่อ่ะ เพราะของบุผานี่36มันน้อยไปนะต้องเพิ่มอีก ต้องตัวใหญ่อยู่ที่รูปร่างค่ะอยู่ที่รูปร่าง อยู่ที่รูปร่างเดี๋ยวบุผาก็ต้องแตกออกแตกขอบอาจจะแตกข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูว่าถ้ามันไม่บานเราต้องแตกข้างอันนี้เสื้อตัวนี้มันจะบานนะ <laughs> มันจะบาน นี่นะคะเอามาแนะนำเพราะเห็นแล้วแบบลายถักง่ายๆแต่ว่า น่ารักดีอ่ะ เนี่ยน่ารักดีอ่ะ นะ ใส่แบบอะไรอย่างเงี้ยลองทำกันดูนะคะแบบง่ายๆนะใส่สบายๆนะรับลมร้อนเนี่ย ใส่สีขาวก็ได้ค่ะอันนี้ คือแบบไม่เชยอ่ะ บอกได้เลยว่าแบบไม่เชยอ่ะ เก็บคอนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวมาดูว่าของบุผาพอทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอามาโชว์ค่ะเหมือนหลายตัวที่มาโชว์นะบางตัวก็ใส่สวยบางตัวก็ไอ้นี่แต่อันนี้มันเป็นไหมพรม แต่ถ้าจะให้ดีบุผาแนะนำเลยนะคะใช้ไหมนกกระยางอ่ะใช้ดีจริงๆอ่ะ มันสวยจริงๆอ่ะ <laughs> บุผาแบบใช้ของยี่ห้ออื่นมันสู้นกกระยางไม่ได้อ่ะนี่ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนกกระยางมันถักแล้วมันพอดีแล้วมันแบบเอ๊ะมันไหมมีน้ำหนักใส่เข้ากับตัวแล้วมันโอเคอ่ะ เนี่ยค่ะมาแนะนำนะแต่ว่าถ้าไหมพวกนี้มันจะเบาๆหน่อยมันเบาพวกนี้ไม่หนักนะคะไหมไม่มีน้ำหนักนะ เบาแต่ว่าทำให้ใส่แล้วมันสวยสู้นกกระยางไม่ได้นะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิปง่ายๆก็แทบจะไม่ได้มาสอนถักนะอันนี้เหมือนว่าเอาลายมาแนะนำให้เพื่อนดูว่ามันมีลายเสื้อเป็นลายก้างปลาอะไรง่ายๆแบบนี้พอทำออกมาเป็นตัวมันสวยขนาดไหนนะฝากไว้อีกคลิปหนึ่ง ตัวนี้เขาไม่ได้ท้องแขนนี่เขาเปิดโล่งนะคะเขามาชนตรงนี้นะเขามาถักรอบตรงนี้นะ เนี่ยค่ะตรงแขนเนี่ยมันจะเป็นปีกนะเป็นปีก ไม่ได้เอามาชนกันเลยนะคะ ตรงเนี้ยนะ ถักยาวๆไปเนี่ยจนถึงตรงเนี้ย แล้วก็มาที่มาชนกันก็คือมาชนรอบตรงนี้เองนะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ลองถักกันดูนะ